สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2568 นะ แล้วก็เป็นคลิปแรกของปีด้วยนะคะ ที่เราได้กลับมาเจอกัน ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าภารกิจเยอะมากๆนะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเดือนนี้จะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้6ถ้วย 4ดาบ King of Cups 5ไม้เท้า 4ถ้วย 2ดาบ 10ไม้เท้า Knight of Wands Eight of Cups แล้วก็ The Devil นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีคนรักคนเมตตา แล้วก็คนจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้นะคะ แล้วก็จะเป็นเดือนที่พวกคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำมากขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวาย หรือว่าอึดอัดใจไม่สบายใจอยู่นะคะมันจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเอาไว้นะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทำให้อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อล้าเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างเบื่อหน่ายกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นะ แล้วก็อาจจะยังหาทางแก้ทางออกไม่เจอนะคะในเดือนนี้เนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์มากๆนะคะ อารมณ์ของพวกคุณจะค่อนข้างอ่อนไหวหรือว่าค่อนข้างที่จะมีผล ต่อการตัดสินใจในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็หยิบยื่นโอกาสดีๆบางอย่างมาให้เรานะคะ ถ้าเกิดเราอยากรับก็สามารถที่จะรับไว้ได้นะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยพวกคุณก็อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ดูว่าบางคนเนี่ยอาจจะค่อนข้างเบื่อหน่ายกับสถานการณ์เดิมๆ หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่เรากำลังเผชิญอยู่นะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะค่อนข้างมีความวุ่นวาย แล้วก็จะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องแบกรับเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นนะ โดยรวมแล้วในเรื่องงานเนี่ยมันจะค่อนข้างมีงานวิ่งเข้ามาหาเราเยอะนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนหมู่มาก แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะคิดในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากจะลาออกเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในสังคมแวดล้อมการทำงานที่มันค่อนข้างที่จะ toxic พอสมควรนะ ในเดือนนี้พยายามอย่าถือสากับคำพูดของใครมากจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะคำพูดของเพื่อนร่วมงานนะ แต่ถ้าเกิดติดขัดเนี่ยมันยังพอที่จะมีคนช่วยเหลือเราได้นะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้านายเขาก็ยังพอที่จะให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะได้เหน็ดเหนื่อยกับคนมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คนจะนำพาปัญหาเข้ามาให้เราได้จัดการแก้ไขนะ โอเคมาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของงาน มีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีก ในเรื่องของงานเนี่ยพยายามให้คิดให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องใดลงไปนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ พวกคุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะ แต่ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป แล้วก็อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์เด็ดขาดนะ ถ้าใครที่อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่พวกคุณจะได้ไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือว่าไปทำงานที่ใหม่ที่มันมีความ มั่นคงมากขึ้น แล้วก็ที่มันจะดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานใหม่ หรือว่าพูดคุยตกลงในเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะได้รับเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่มันจะมีตำแหน่งที่สูงมากขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ที่ได้ไปเติบโตในที่ใหม่นะคะ มองว่าในเรื่องของงานเนี่ย พวกคุณจะมีเป้าหมายใหม่ที่มันใหญ่แล้วก็ท้าทายมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถทำออกมาได้สำเร็จด้วยนะคะ เพียงแต่ในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเอาไว้นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในเดือนนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาพวกคุณไปสู่สิ่งที่มันดีมากขึ้นด้วยนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีภาระหนี้สินที่จะต้องเข้าไปเคลียร์เข้าไปจัดการนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังคนเข้ามาหลอกเข้ามาโกง หรือว่าคนเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์บางอย่างจากเรานะ รวมถึงเข้ามาเพื่อที่จะหยิบยืมหรือว่าเอาเงินของเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินนะ มีโอกาสที่ถ้าเกิดให้ยืมเนี่ยพวกคุณจะไม่ได้คืนนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่พวกคุณอาจจะใจอ่อนหรือว่าให้เงินใครไปโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจอาจจะเกิดขึ้นได้นะ โดยเฉพาะเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนที่รู้จักกันในวัยเด็กนะคะ หรือว่าคนเก่าๆ คนที่เราอาจจะห่างหายมานานแล้วนะ เขาอาจจะเดือดร้อนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าเกิดใครให้ได้ก็ให้นะ แต่ถ้าเกิดให้ไม่ได้เนี่ยให้ปฏิเสธไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าให้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างนานนะที่ เขาจะคืนเรากลับมาหรือว่าอาจจะไม่ได้คืนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดให้ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งผลกับสภาพคล่องของพวกเราได้นะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะในเรื่องของการเงิน มีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มเติมอีก ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีเงินที่เราคาดหวังเข้ามานะคะ ถ้าใครที่เคยลงทุนหรือว่าทำอะไรไว้เนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะในเดือนนี้ แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราหวังเอาไว้เท่าไหร่นะ ถามว่าได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าได้ไม่เท่ากับที่คาดหวังไว้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังคิดที่จะเรียนหรือว่าคิดที่จะก่อร่างสร้างโปรเจกต์บางอย่างอยู่นะ ที่มันจำเป็นจะต้องใช้เงินในการเรียนในการลงทุนนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยพวกคุณจะได้เสียเงินไปกับเรื่องที่มันจำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ติดขัดเนี่ย มันก็ยังพอที่จะมีคนให้ความช่วยเหลือเราได้อยู่นะ แล้วก็มันยังพอที่จะมีเงินเข้ามา มีเงินให้เราหมุนให้เราใช้อยู่นะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังอย่าโหมงานหนักนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการเหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนเพลียจากการทำงานมากเกินไปนะ บางทีมันอาจจะนำพาให้พวกคุณเจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายได้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะ อารมณ์จะค่อนข้างขึ้นลงได้ง่าย หรือว่าค่อนข้างที่จะดิ่งได้ง่ายนะคะ